สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ มาถึงวัดที่สองเรานี้เรามาอยู่ที่วัดเทวราชกุญชรนะคะ เรามาไหว้ขอพรพระอินทร์กันนะคะ อันนี้เป็นองค์พ่อพระอินทร์นะคะ ก็วิธีการขอพร นะคะ ที่นี่ก็ไหว้องค์พ่อพระอินทร์ นะคะ ก็ขึ้นไปไหว้นะคะ เอาหัวจรด กับปลายนิ้วท่านนะคะ แล้วก็ ขอพร เดี๋ยวจะพาไปไหว้องค์พ่อกันนะคะ ขึ้นบันไดไป นะคะ อันนี้นะคะ ขอพรเอาหน้าผากนะคะจรดไป ปลายนิ้ว ขององค์พ่อนะคะ ขอพร นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาขอพรด้วยกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ ขอพรกันก่อนละกันนะจ๊ะ ขอพรนะ นิ้วองค์พ่ออยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อธิษฐานตามนะคะ อันนี้นะคะ ขอพรพระอินทร์นะคะ เหมือนอย่างที่เนี่ยที่อาร์ตทำ ก็คือตรงเนี้ยเป็นจุดรับพลัง จะให้ดู เห็นไหมที่อาร์ตยืนอยู่ จะเป็นรูปดอกบัว แต่ขอพรก็ต้องขอตรงนี้ จุดขอพร นะคะ อันนี้เป็นพระอินทร์ทรง ช้างเอราวัณ ให้ดูใกล้ๆ ใครที่ดูนะคะ ขอพรได้นะคะ อธิษฐานจิตขอพรเอานะคะ ขอสิริมงคลเข้าตัวนะคะ ขอสิ่งดีๆเข้าตัวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถจะเวียนทักษิณาวัตร รอบองค์พ่อได้นะคะ ก็ เริ่มจาก ตรงนี้ นะคะ ไหว้ขอพรท่านจากตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินรอบ เดินรอบ นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะพา ไป เดินวนรอบพ่อนะคะ3รอบ นะคะ ขอพรกัน ไปค่ะ ตามมา บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไม อยู่ตรงนี้ ทำไมไม่อยู่ด้านหน้าวัด ด้านหน้า จริงๆ ตรงเนี้ยสมัยก่อนใช่ไหม เขาใช้ทางเรือ เขาใช้การ เดินทางทางเรือ เพราะฉะ นั้นหน้าวัดสมัยก่อนน่ะจะอยู่ตรงนี้ หน้าวัดสมัยก่อนน่ะจะอยู่ตรงนี้ เพราะว่าท่าเรืออยู่ตรงใกล้ๆตรงนี้เอง ขึ้นท่าเรือมานิดเดียวก็ถึง แล้วก็ตรงฝั่งถนนปัจจุบันก็คือเป็นหลังวัด ใช่ โอเคแหละวันนี้พามาไหว้พระแค่นี้2วัด วันนี้ไหว้ได้วัดสุทธาราม กับ วัดเทวราชกุญชร เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้า เดี๋ยวพาไป เลาะใหม่นะคะ เดี๋ยวไว้งวดหน้าที่ไหน วัดแขก วัดแขกเรายังไม่ได้ไลฟ์สด เรา วันนี้เราเทเจ้าอาวาสมา โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้ปิดไลฟ์แค่นี้นะคะ เดี๋ยวปิดไปด้วยองค์พ่อนะคะ เดี๋ยวลาองค์พ่อไปด้วยกันนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ